บรรยากาศภายในสวนทุเรียนแม่น้ำมูลของนายราเชนโพอุดม ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ แปด บ้านแสงทอง ตำบลบุ่งแมลง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทางสวนได้เปิดให้เยี่ยมชมสวนเป็นวันแรก มีประชาชนและนักท่องเที่ยวสนใจเดินทางมาเยี่ยมชมสวนอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ยังซื้อทุเรียนไปรับประทาน และเป็นของฝากด้วย ด้านนายธนัชชัยทวีปในอำเภอสว่างวีระวงศ์พร้อมด้วยนายธงชัยแสนทวีสุข ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานี และนางวัชรียาตรีภพ เกษตรอำเภอสว่างวีระวงศ์ได้เข้าเยี่ยมชมสวนทุเรียน เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชิงเกษตร พร้อมผลักดันให้ทุเรียนอำเภอสว่างวีระวงศ์เป็นทุเรียนแสงแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ถือเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ให้สวนทุเรียนแห่งนี้ เป็นที่รู้จักของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สนใจต้องการจะมาเที่ยววิถีเกษตร สำหรับสวนทุเรียนแม่น้ำมูลของสวนแสงทองอำเภอสว่างวีระวงศ์มีพื้นที่ สองร้อย ไร่ ปลูกทุเรียนประมาณ ห้าพัน ต้น ในปีนี้ให้ผลผลิตเป็นปีที่ สาม แล้ว ทุเรียนแม่น้ำมูลแห่งนี้จะมีเอกลักษณ์พิเศษคือ กลิ่นไม่แรง หอมหวานละมุน เนื้อนุ่มรสชาติหวาน ราคาจำหน่ายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นายธนัชชัยทวีปในอำเภอสว่างวีระวงศ์เล่าว่า มีโอกาสได้ชิมทุเรียนที่สว่างวีระวงศ์เป็นปีที่ สาม แล้ว และบอกว่าทุเรียนที่นี่มีความเป็นเอกลักษณ์ คือความกรอบหวานและความมันกว่าที่อื่น และยังเชิญชวนประชาชนมาชม มาชิม รวมถึงมาเรียนรู้เคล็ดลับการปลูกทุเรียนให้อร่อยที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ นายธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีได้กล่าวว่า เนื่องจากจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรกที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม และเป็นแสงที่ให้วิตามินดีแก่มนุษย์ และถ้าเป็นผลไม้แล้วจะยิ่งทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ การันตีว่าทานแล้วจะต้องติดใจ และยังบอกอีกว่าทุเรียนที่สว่างวีระวงศ์ไม่แพ้ทุเรียนจังหวัดอื่นแน่นอน ด้านของนายราเชนโพอุดมเจ้าของสวนทุเรียนแม่น้ำมูลบอกเล่าถึงที่มาของการเริ่มทำสวนทุเรียนว่าได้ต้นพันธุ์ดีมาจากศูนย์อนุรักษ์ทุเรียนนนทบุรี ซึ่งเป็นที่ที่รวบรวมทุเรียนสายพันธุ์ที่ดีที่สุดและมีผลผลิตที่ดี โดยที่สวนจะปลูกทุเรียนโดยการยกร่องปลูก ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องทุเรียนไส้ซึมและทุเรียนเนื้อเละ และผลผลิตเดือนนี้คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลูก และผลผลิตที่ได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวและคาดว่าปีหน้าจะเพิ่มขึ้นอีก
ทุเรียนที่นี่จะแปลก รสชาติแปลกกว่าที่อื่น ก็คือมีความกรอบ นะครับ มีความหวาน มีความมัน แล้วก็มีความหอม กินแล้วจะติดใจ แต่พูดเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนเรามาชิมด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น ในปีนี้ก็เรียนเชิญพี่น้อง ทั่วประเทศนะครับ เรามีจำนวนที่มากพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องรีบมา เพราะว่าถ้าไม่รีบมาก็จะหมดเร็ว นะครับ ทุเรียนแม่น้ำมูลเมื่อสักครู่นี้ท่านผอ.ททท.เราจะทำการโปรโมทเป็นทุเรียนแสงแรกนะครับ ก็ เชิญชวนพี่น้องเรามาชิมนะครับนอกจากในเรื่องของการอร่อยแล้วเนี่ยนะครับที่นี่ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ ให้พี่น้องเราสามารถที่จะมาเรียนรู้ การปลูกการ เก็บน้ำหรือการที่จะบำรุงรักษานะครับให้ความรู้กับพี่น้องพี่น้องหลายคนนะครับแม้กระทั่งตัวนายอำเภอเองเนี่ย ชอบกินทุเรียนแล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ทุเรียนเนี่ยเราก็น่าจะปลูกได้ ก็พยายามแล้วพยายามอีกครับแต่ทีนี้มาเรียนรู้มาดูเคล็ดลับมาดูเคล็ดวิชาแล้วเนี่ยที่นี่มีมาก
วันนี้มีโอกาสได้มาพาท่านมาสัมผัสกับพื้นที่ปลูกทุเรียนแสงแรกนะครับแอดอุบลราชธานี นะครับทุเรียนแสงแรกเป็นทุเรียนแบรนด์ใหม่ของอุบลราชธานีเรามีทุเรียนปลูกในพื้นที่อำเภอน้ำยืนอำเภอสิรินธร อำเภอสว่างวีระวงศ์อำเภอโขงเจียมและก็อำเภอโพไซ นะครับล้วนแล้วแต่เป็นแบรนด์เดียวกัน เนื่องจากว่าอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มี เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามนะครับเหมือนทางสถานีโทรทัศน์เขาประกาศในช่วงเวลาข่าว สิบเก้านาฬิกา บอกว่า ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะมีพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดเวลา ตีห้ายี่สิบเจ็ดนาที นะครับแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นที่กรุงเทพมหานครเวลาตีห้าสี่สิบเก้านาที นั้นเวลาห่างกันยี่สิบสองนาทีนะครับ ดังนั้นแล้ว ท่านใดที่มาทานทุเรียนเนี่ยนะครับทุเรียนแสงแรกของอุบลเนี่ยก็ท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าแสงแรกเนี่ยเป็นได้รับผลเรื่องของแสงพระอาทิตย์ นะพระอาทิตย์เนี่ยจะมีวิตามินดี นะฮะวิตามินดีจะทำให้สภาพร่างกายแข็งแรงถ้าถ้าโดนคนแต่ถ้าเป็นผลไม้เนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ นะครับทำให้กลิ่นหอมอร่อยนะฮะมีความหวานชื่นนะครับดังนั้นแล้วนะครับทุเรียน ของอุบลราชธานีหรือเป็นทุเรียนแสงแรกเนี่ย เวลาทานแล้วนะครับท่านก็ จะ รับรองท่านจะติดใจซึ่งจะแตกต่างกับทุเรียนของจังหวัดอื่นๆนะครับ
เราเน้นเรื่องการใช้ต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพ ต้นพันธุ์ที่ได้จากแม่พันธุ์ที่มีรสชาติที่ดีนะครับ มีผลผลิตที่ดี เพื่อที่ว่าเวลาเราปลูกเราจัดการปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ได้ทุเรียนที่มีคุณภาพนะครับ ที่สวนจะปลูกทุเรียนโดยการยกโคก ยกล่องปลูกครับ ยกล่องสูง เพื่อที่ เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยมันจะโดนกับช่วงต้นฤดูฝน มันจะทำให้ สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องทุเรียนไส้ซึม อ่าแล้วก็ทุเรียนเนื้อเละอ่าพวกนี้ได้ครับ ผลผลิตปีนี้น่าจะมีประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกครับ มี บริการตั้งแต่ เดือนมิถุนาจนถึงกลางเดือนสิงหาครับ ตอนนี้ต้นใหญ่มีทั้งหมดประมาณ สี่พัน ต้น แล้วก็มีต้นที่ปลูกอายุเข้าสองปีอีกประมาณ หนึ่งพัน ต้น ทั้งหมดที่นี่มีทุเรียน ห้าพัน ต้นครับ ครับ ตอนนี้ที่มี ออกผลผลิตแล้วก็จะมีพันเม็ดนายายปาง มี หมอนทอง มีพันกระดุม แล้วก็มีก้านยาวทรงหวดนนทบุรีครับ ครับ ราคาหน้าสวนนะครับ ผลสดก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมครับ
ค่ะ ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะสว่างวีระวงศ์นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เราก็ถือว่าทุเรียนนะคะเป็นพืชทางเลือกใหม่นะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกรนะคะ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีเองนะคะ เราก็มีโครงการส่งเสริมการปลูก ไม้ผลเศรษฐกิจนะคะเพื่อ เป็นพืชทางเลือกนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ โดยส่งเสริมให้ปลูกในระดับครัวเรือนก่อนนะคะ ซึ่งในการปลูกทุเรียนเราจะต้องอาศัยประสบการณ์ อาศัยความรู้นะคะ รู้จักทุเรียนต้องรู้จักสภาพภูมิอากาศนะคะ ภูมิประเทศด้วยนะคะ ถึงจะปลูกทุเรียนได้ผลนะคะ ซึ่งในสวนของสวนแสงทองของคุณราเชนโพอุดมนี้เองนะคะ อยู่ที่บ้านแสงทองนะคะ หมู่ที่แปด ตำบลบุ่งแมลง อำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะเราพร้อมที่จะเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้นะคะ องค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะคะ จนกระทั่งถึงการดูแลรักษานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเรามีต้นพันธุ์ทุเรียนดีนะคะ เพื่อที่จะจำหน่ายนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่สนใจในในเรื่องของการปลูกทุเรียนด้วยนะคะ นอกจากปลูกทุเรียนแล้วนะคะ เรายังมองถึงเรื่องการตลาดนะคะ เราก็มีการส่งเสริมนะคะ ให้มี การจัดนะคะให้พี่น้องที่มาเที่ยวนะคะ ได้ชมสวนทุเรียน ได้ชิมทุเรียนในสวน รวมทั้งผลผลิตทุเรียนนะคะ ที่ขายลักษณะเป็นลูกเป็นพูไม่ได้นะคะ เราก็มาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าเป็นทุเรียนกวนนะคะ ซึ่งก็จะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายออกมาเรื่อยๆนะคะ ในส่วนนี้